RMUTT Talk
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ RMUT Talk ค่ะ พบกันนะคะในช่วงเวลาของวันจันทร์และวันอังคาร สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณนะคะ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ อาทิตยาปกทานังรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ เช่นเคยค่ะ เรามาเจอกันจันทร์อังคาร แต่ว่าช่วงเวลารีรันของรายการนี้นะคะ ก็จะอยู่ในช่วงของวันพฤหัสบดีและวันศุกร์นะคะ เพราะฉะนั้นหากว่าเราหมุนหน้าปัดมาเจอกันนะพฤหัสบดีกับศุกร์ไม่ต้องแปลกใจนะคะ วันนี้ประเด็นข่าวสารที่มาคุยกันต้องเรียกว่าเป็นสถานการณ์ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะติดตามกันนะคะ เพราะว่าในบ้านเราเองก็มีหลายจังหวัดแล้วนะคะ ที่มีเรื่องของการระบาดของปลาหมอคางดำในในแหล่งน้ำนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาทำความรู้จักนะคะ ปลาหมอคางดำทำไมถึงมีความอันตรายต่อระบบนิเวศ และในข่าวต่างๆที่เขาบอกว่ามีวิธีการกำจัดแบบนั้นแบบนี้ มันได้ผลจริงหรือไม่นะคะ วันนี้มาพูดคุยกันนะคะ อยู่ในสายกับเราค่ะ ต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศุภมาศศรีวงศ์พุก อาจารย์ประจำสาขาประมง คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ศุภมาศค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะวันนี้คุยกันกับเรื่องของปลาหมอคางดำ ซึ่งแน่นอนเนี่ยก็มีกระแสเนี่ยเกิดขึ้นมาสักประมาณหนึ่งแล้วนะคะอาจารย์ แล้วก็มีหลายมุมที่เขามีการพูดถึงเรื่องของการกำจัดต่างๆนะคะ แต่วันนี้มีโอกาสได้คุยกับอาจารย์เอง ต้อง ต้องเรียนว่าอยากจะพูดคุยตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ แรกเริ่มเลยค่ะอาจารย์คะ
ค่ะค่ะ
อยากให้อาจารย์ได้ได้แนะนำคุณผู้ฟังกันสักหน่อยนะคะ ว่าปลาหมอคางดำเนี่ยมันคือปลาประเภทอะไรอะคะอาจารย์
ค่ะ ปลาหมอคางดำเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันมันไม่ใช่เป็นปลา ท้องถิ่นของบ้านเรานะคะ
ค่ะ
มันเป็นปลาที่เราได้นำเข้ามาจากต่างประเทศค่ะ มันเป็นกลุ่มเดียวกับพวกตระกูลปลา ปลาหมอเทศนะคะ พวกซิคิดี้นะคะ
อืม
พวกนี้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะมันจะพื้นถิ่นของมันอ่ะจะอยู่ที่แถวแถวทวีปแอฟริกาค่ะ ประเทศไทยเนี่ยได้ได้ขออนุญาตนำเข้ามาโดยบริษัท ซี พี เอฟ อ่ะนะคะ ขอกรมประมงเข้ามา เอ่อทำเรื่องขอครั้งแรกเนี่ยประมาณปีสี่เก้าแต่นำเข้ามาจริงๆเนี่ยประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ เอาเข้ามาประมาณ
ค่ะ
สองพัน ตัว ซึ่งไอ้ปลาหมอคางดำตัวนี้ค่ะ ลักษณะของมันน่ะนะคะ จะคล้ายๆกับปลาหมอเทศค่ะ ส่วนหัวของมันถ้าเป็นสีเอ่อตัวผู้นะคะ
อืม
ส่วนหัวจะมีลักษณะจะเป็นสีดำมากกว่าตัวเมียนะคะ แล้วก็ตรงคางเนี่ยจะเป็นสีออกดำชัดเจนค่ะ
อืมค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นปลา ปลาเอเลี่ยน ทำไมมันถึงใช้คำว่าเป็นปลาเอเลี่ยนล่ะคะอาจารย์คะ
ค่ะ มัน มันเป็นแอเลี่ยนเพราะว่าปลาตัวนี้ค่ะ เอ่อ มันไม่ใช่ปลาบ้านเรา การที่มันเข้ามาอยู่ในบ้านเราเนี่ยค่ะ มันจะมีคุณสมบัติพิเศษเอ่อมันจะมีความทนทานนะคะ ปกติอะตอนที่มันอยู่ที่นี่ที่แอฟริกาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นปลาน้ำกร่อยอะค่ะ ปลาน้ำกร่อยก็คือไม่จืดไม่เค็มจะอยู่บริเวณชายฝั่งหรือปากแม่น้ำใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอมันเข้ามาบ้านเราเนี่ย ปรากฏว่าปลาตัวนี้มันสามารถที่จะทนความเค็มในช่วงกว้างคือในน้ำจืดมันก็อยู่ได้ค่ะ ในน้ำเค็มมันก็อยู่ได้
อืม
ในน้ำกร่อยอยู่ได้ แสดงว่าทุกสภาพน้ำ ทุกความเค็มของน้ำเนี่ยมันอยู่ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็โดยนิสัยของมันน่ะนะคะ มันจะเป็นปลาที่ช่วงวงจรในการเจริญพันธุ์ของมันนะคะ จะเจริญพันธุ์ไวมาก ยี่สิบสอง วันจะตกลูกครั้งหนึ่งประมาณ ห้าถึงสองร้อย ตัวค่ะ แล้วมันก็จะกินเก่งเพราะว่าลำไส้ของมันนะคะ จะยาวกว่าลำตัวของมันนะถึงสี่เท่า แล้วระบบการย่อยหรืออะไรมันจะย่อยอาหารได้ไวมาก
โอ้
คือกินตลอดเวลานะคะ ถ้าดูถึงลักษณะ การกินนะคะ ดูที่ฟันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ฟันของมันนะคะ จะมีลักษณะเป็นฟันเลื่อยซี่เล็กๆอะค่ะ อยู่ในในช่องปากเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นการบดขยี้หรืออะไรเนี่ยจะดีมาก
อืม
มันกินได้ทุกสิ่งอะค่ะ ทั้งพืชทั้งสัตว์ รวมไปถึงพวกแพลงก์ตอนต่างๆ ตามในน้ำนะคะ ทุกระดับความลึกของน้ำ ตั้งแต่ผิวน้ำกลางน้ำไปจนถึงพื้นท้องน้ำ คือกินได้ทุกอย่าง เขาเขามีรายงานนะคะ ว่าได้ผ่าท้องปลาหมอคางดำเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ได้ค้นพบว่าในท้องของมันเนี่ยค่ะ มีเปลือกของหอยเจดี
อืม
หอยเจดีนี่คือเปลือกแข็งมาก แล้วก็กำจัดยากมากๆ ส่วนมากเราจะเจอในบ่อเลี้ยงกุ้งเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นปลาคางดำกินได้นี่แสดงว่ามันต้องแบบ ระบบย่อยหรืออะไรของมันเนี่ยจะต้องดีดีมากๆเลยอะค่ะ แล้วมันก็จะกินทุกอย่าง คือมันพอมันเข้ามาอยู่ปุ๊บเนี่ย สัตว์น้ำที่เป็นพื้นถิ่นของเราอ่ะจะสู้ไม่ได้ คือการหากินหรืออะไรเนี่ยค่ะ จะหากินสู้มันไม่ได้ แล้วก็ความทนทาน ความปราดเปรียวของมันอาจจะเยอะกว่าดังนั้นมันก็จะมาเหมือนมันมา
อืม
ลุกที่หากินที่อยู่อาศัยปลาเราอะค่ะ
ค่ะ
ปลาเราก็จะลดลงลดลงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะ อาจารย์ก็บอก บอกให้ผู้ฟังได้ ได้ฟังว่าจริงๆแรกเริ่มปลาหมอคางดำเนี่ยนะคะ เข้ามาในประเทศไทยเนี่ย ก็คือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อาจารย์คะ แต่ว่าณปัจจุบันเราจะเห็นว่ามันไปในหลายจังหวัดมากๆ
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าถ้าให้สรุปสถานการณ์แบบว่าสักหน่อยอะค่ะอาจารย์ว่ามันมี
ใช่ค่ะใช่
มันสามารถที่จะไปได้ยังไงอะคะในลำดับเหตุการณ์ต่างๆอะค่ะอาจารย์
ค่ะ คือตอนแรกเนี่ยที่ที่เราเอาเข้ามาเนี่ยนะคะ เขาเขาทดลองอยู่ที่ศูนย์ที่ตำบลยี่สารอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าประมาณสามสัปดาห์เนี่ยปลามันตายค่ะ แล้วก็ทำลายทิ้ง
อืม
แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานนะคะ ก็พบว่ามีปลาหมอคางดำเนี่ยในแหล่งน้ำที่ที่อัมพวาที่แถวแถวสมุทรสงครามเนี่ยค่ะ เข้าใจว่าอาจจะเล็ดลอดเล็ดลอดออกมานะคะ อาจจะเป็นลูกมันนะคะ
อืมค่ะ
เพราะว่า ลูกของมันเนี่ยจะมีความทนทานเขาบอกว่าแม้แต่ในแอ่งน้ำเล็กๆเนี่ยค่ะ ปลาตัวใหญ่อาจจะตายแต่ลูกมันน่ะยังคงอยู่ได้ค่ะโดยปกติธรรมชาติของมันเนี่ยค่ะพ่อพ่อปลาคือปลาตัวผู้ปลาหมอคางดำตัวผู้เนี่ยนะคะมันจะเลี้ยงลูกมันไว้ที่เหงือกไอในในขอโทษค่ะในกระพุ้งปากเนี่ยค่ะในกระพุ้งปากของมันนะคะ
ค่ะ
ก็จะอยู่ในนั้นจนฟักออกมาเป็นตัวเพราะฉะนั้นความทนทานของลูกเนี่ยจะเยอะมากแล้วก็แพร่กระจายได้ทีละเยอะๆแล้วพวกนี้ค่ะเวลามันออกลูกทีละมากๆเนี่ยมันก็จะไปกันเป็นฝูงอะค่ะตรงไหนมีแหล่งน้ำมีอาหารมันก็จะอพยพไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นไม่ไม่แปลกเลยที่มันกระจายไปสิบสามเอ่อสิบหกจังหวัดนะคะตอนนี้ค่ะที่มีรายงานเนี่ยมันก็จะไปตามแหล่งน้ำต่างๆเนี่ยค่ะตามคลองตามเอ่อ ชายฝั่งทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันไปได้หมดค่ะที่ที่มันมีอาหารนะคะ
ค่ะ คือตอนนี้อย่างที่อาจารย์ได้บอกก็คือ สิบหก จังหวัด แต่ว่าก็มีการตั้งข้อสังเกตนะคะอาจารย์ว่าตอนนี้เนี่ยภาคอีสานเนี่ยยัง ยังไม่ได้มีการตรวจพบ ถ้าในมุมมองของอาจารย์
ค่ะ
อาจารย์มองว่ามันสามารถที่จะไปทางอีสานไปอยู่ทางอย่างโค้งอะไรเงี้ยได้ไหมคะอาจารย์
ถ้าอีสานนะคะ ถ้ามันคงจะ ว่าย้อนยากเนาะ
อืม
ถ้าไม่มีใครอุตริ
ค่ะ ถ้าไม่มีใครไปปล่อย
เอาเอามันขึ้นไปปล่อยค่ะภาวนาว่าอย่าให้ให้มีใครแบบว่าคิดอุตริเอาเอาไปปล่อยอะค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะเพราะอย่างที่ที่ที่บอกอะค่ะเพราะว่ามันมันทนทานแล้วมันแพร่แพร่พันธุ์ไวค่ะ
ค่ะ ซึ่ง ซึ่งณตอนนี้อย่างที่บอกไปนะคะว่า สิบหก จังหวัดตอนนี้เดือดร้อนมากเลยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะอาจารย์
ค่ะ
พอเราเห็นว่า โอ้ ไปปุ๊บ บางคนเนี่ยนะคะ บอกว่าเห็นเนี่ยเกาะกันเป็นกลุ่มดำๆเลยเนี่ย นี่คือปลาหมอคางดำ มันเกิดผลอะไรบ้างอะคะ ใน ในเรื่องของเศรษฐกิจของบ้านเราอะค่ะอาจารย์
โอ้ผลทางเศรษฐกิจนี่ต้องบอกว่ามันมันรุนแรงนะคะเพราะว่า เอ่อเวลาเอ่อแหล่งระบาดแรกๆเลยนะคะก็คือจะอยู่บริเวณสามสมุทรคือสมุทรสงครามสมุทรสาครสมุทรปราการซึ่งสามจังหวัดตรงนี้ค่ะเป็นปากแม่น้ำของของบ้านเราใช่ไหมคะตรงอ่าวไทยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ค่ะจะเป็นแหล่ง ผลิตสัตว์น้ำที่สำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นปลาเป็นกุ้งแล้วก็เป็นแหล่งเลี้ยงหอยอะค่ะเมื่อปลาหมอคางดำเนี่ยมันอยู่ในธรรมชาติเกษตรกรก็จะเปิดน้ำจากแหล่งธรรมชาติเนี่ยเข้าไปในบ่อใช่ไหมคะ ถ้ามันมันหลุดเข้าไปในในบ่อที่ที่เลี้ยงสัตว์น้ำอะค่ะโดยเฉพาะบ่อกุ้งเนี้ยนะคะ มันก็จะไปแพร่กระจายอยู่ในในในบ่อกุ้งแล้วมันก็จะกินกุ้งอะค่ะ เขาบอกอาหารโอชะของมันเลยก็คือกุ้งตัวเล็กๆเนี่ยค่ะในบ่อ มันก็จะกินจนหมดนะคะเขาบอกว่าสมมติเราปล่อยกุ้งเนี่ยเราเลี้ยงกุ้งไปเรื่อยๆประมาณสี่เดือนเนี่ยเรากะว่าจะจับกุ้งได้สักหนึ่งตัน
ค่ะ
ปรากฏว่าที่จับได้มันไม่ใช่กุ้งอะค่ะกุ้งนี่แทบจะ
อืม
จับได้ไม่กี่กิโลแต่ว่าที่เป็นตันเนี่ยคือเป็นปลาหมอคางดำซึ่งเอาไปใช้อะไรก็ขายไม่ได้ราคาอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันจะกินมันจะกินลูกกุ้งจนหมดนะคะแล้วก็ แย่งอาหารลูกกุ้งด้วยเพราะว่าเกษตรกรก็ต้องให้อาหารใช่ไหมคะมันก็จะกินอาหารกุ้งด้วยกุ้งก็จะสู้ไม่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่ามันลงไปในธรรมชาติเนี่ยค่ะมันก็จะไปกินพวกลูกหอยโดยเฉพาะพวกหอยแครงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
ที่แถวแถวสามสมุทรเราเนี่ยจะมีการผลิตลูกพันธุ์หอยอะค่ะที่เขาเรียกหอยแสนอะคือเปลือกมันจะบางเปลือกมันจะนิ่มมากนะคะมันก็จะกินพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นหอยต่างๆที่จะอยู่ในทะเลนะคะตรงตรงชายฝั่งตรงแหล่งเลี้ยงตัวเนี่ยมันก็จะลดจำนวนสัตว์น้ำต่างๆก็จะลดจำนวนด้วยงั้นเวลา
ค่ะ อืม ค่ะ
เกษตรกรจะผลิตสัตว์น้ำพวกนี้ค่ะก็ไม่สามารถที่จะผลิตได้เพราะว่าลุกมันลุกลามจนหมดนะคะปริมาณสัตว์น้ำที่เราจะเอาไปขายมันก็ไม่โตมันก็ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นมาได้นะคะงั้นตรงนี้ถือว่ามันมันทำลายเศรษฐกิจอย่างอย่างรุนแรงค่ะ
ค่ะ อย่างล่าสุดเองจะเห็นว่าหน่วยงานภาครัฐนะคะอาจารย์ก็ออกมาพูดถึงวิธีการที่อาจจะดูเป็นการแก้ปัญหาในเรื่องของปลายเหตุหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ข้อแรกเขาบอกว่าให้ปล่อยปลากระพงขาวลงไปเพื่อล่าปลาหมอคางดำ
ค่ะ
เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าปลาหมอคางดำเนี่ยโอ้โหต้องเรียกว่ามันมีความทนทานและบึกบึนนะคะ
ค่ะ
การปล่อยปลากระพงค่ะอาจารย์มันจะช่วยได้จริงไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะใช่ เอ่อ ที่เขาที่เขารายงานมานะคะเขาบอกว่ามันกินได้อันนี้เรายอมรับแต่ ใครจะไปปล่อยปลากระพงให้มากกว่าปลาคางดำนึกออกไหมคะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าปลาคางดำนี่จำนวนเยอะมากปลากระพงที่ปล่อยไปอ่ะปลากระพงจะต้องใหญ่กว่าปลาหมอคางดำอะค่ะมันถึงจะกินอ่ะ แต่ถ้าเกิดตัวขนาดเท่าๆกันและมีจำนวนน้อยกว่าคิดว่าเอาไม่อยู่อะค่ะ
อา
จากจากที่ถามจากรุ่นน้องที่ที่ทำงานเกี่ยวกับด้านนี้ค่ะเขาก็บอกว่าโอกาสที่ปลากระพงจะไปสู้กับคางดำเนี่ยค่อนข้างน้อยอะค่ะแล้วก็ราคาปลากระพงเนี่ยค่อนข้างแพงด้วยอะถ้าเราจะไปปล่อยปลากระพงลงแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ย
อืม
โอกาสที่จะไปสู้คิดว่า น้อยอะ
น้อยมาก
แบบอันนี้ไม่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 การันตีใช่ค่ะไม่การันตีว่ามันมันจะได้ผลเท่าไหร่อะค่ะค่ะ
ลดได้น้อยมาก อืมนะคะเพราะว่าถ้าถ้าเกิดปล่อยไปปุ๊บตัวเล็กกว่าปลาคางดำที่มีอยู่ในบ่อก็กลายเป็นว่าเป็นอาหารซะอีกนะคะอาจารย์คะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะน่าจะประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะและอย่างอันนึงอะค่ะที่เขาบอกว่าเขามีเรื่องของการนำโครโมโซมสี่คู่ใช่ไหมคะอาจารย์
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
อันเนี้ยเขาบอกว่าจะต้องใช้เวลาหน่อยในการทำให้มันผสมออกมาเป็นหมันอันนี้อยากให้อาจารย์อธิบายกระบวนการหน่อยอะค่ะแล้วแล้วในความเห็นอาจารย์คิดว่าเป็นยังไงบ้างอะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะคือคือเอ่อวิธีการในการโน้มนำเพศเนี่ยค่ะที่ทำให้เป็นหมันเนี่ยถือว่าเป็นวิธีการที่ดีนะคะแต่ว่า กว่าที่เราจะผลิตปลาหมอที่มีโครโมโซม สี่ เอ็น นะคะตรงนี้เราจะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเลยเขาบอกว่า เร็วสุดก็คือธันวาเนี้ยค่ะถึงถึงจะปล่อยลงได้เนาะก็จะกินเวลาประมาณสิบห้าเดือนนะคะถึงถึงจะปล่อยได้คือจะโน้มนำให้ให้ปลาหมอคางดำเนี่ยมีโครโมโครโมโซมเท่ากับ
ค่ะ โอ้
สี่ เอ็น นะคะเมื่อมันปลาชุดนี้ลงไปในธรรมชาติอะค่ะเมื่อมันไปผสมกับปลาหมอคางดำในธรรมชาติน่ะมันจะทำให้ปลาหมอคางดำที่มันไปผสมนั้นน่ะ ออกมาเนี่ยโครโมโซมมันจะ ลดลงแล้วก็จะเป็นหมันนะคะอันเนี้ยถ้าเราทำได้จริงๆเนี่ยแล้วมันไปผสมกันได้จริงๆเนี่ยโอกาสในระยะยาวเนี่ยถือว่าดีค่ะแต่มันจะลงไปผสมได้ เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่จริงๆได้สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ก็ก็คิดว่าได้ผลแล้วเนาะแต่แต่เราก็ไม่รู้อะว่าว่ามันมันลงไปแล้วมันมันไปผสม ได้จริงๆหรือเปล่าอะ
อืม ค่ะ
กลัวว่าถ้าเกิดไปผสมกับปลาพื้นถิ่นเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อาค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าวิธีเนี้ยถือว่าเป็นวิธีที่ยั่งยืนแต่ว่าจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณนึงอะค่ะกว่ากว่าจะปราบมันได้อะนะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ ก็เรียกว่าอย่างที่อาจารย์บอกก็คือจะปล่อยในช่วงปลายปีได้ แต่ก็ต้องใช้เวลา อันนี้คือแค่เริ่มปล่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ต้องใช้เวลาในการโน้ม
ค่ะ
โน้มนำให้มันกลายไปเป็นเป็น
โน้มนำใช่ค่ะเพราะว่าเราจะต้องมาผลิตผลิต
เป็นหมัน อื ม ค่ะ
พ่อที่ที่มีโครโมโซม สี่ เอ็น เนี่ยเขาบอกว่าจะใช้เวลาประมาณสิบห้าเดือนนะคะสิบห้าเดือนนับจากนับจากวันนี้คือเร็วสุดก็คือสิ้นปีนี้ค่ะถึงจะปล่อยชุดแรกเพราะฉะนั้นระยะเวลาเราจะต้องรอเราจะต้องรอระระยะเวลาตรงนี้ค่ะ
โอ้โฮ อืม ค่ะ และอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่เขาพูดถึงกันก็คือการนำมารับประทาน อาจารย์คะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงรสชาติของปลาหมอคางดำ มันต่างจากปลาปกติไหมคะอาจารย์
อ๋อมันต้องต่างอยู่แล้วอะค่ะปลาปกตินี่คือปลาที่เรามุ่งหวังที่จะรับประทานใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นรสชาติก็จะต้องดีแต่ปลาหมอคางดำที่ที่เขาเราลองมาชิมกันนะคะเขาบอกว่าลักษณะของมันอะก็คือมันก็มีเนื้อแต่เนื้อมันจะน้อยเนื้อมันจะน้อยมากก้างมันจะเยอะก้างมันจะแข็งอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม โอ้
แต่ว่า ถ้าเอามาดัดแปลงทำเมนูเนี่ยทำได้ค่ะเพราะว่าที่ของคณะเกษตรเนี่ยค่ะก็มี น้องเนี่ยเอาเอาปลาคางดำไปเป็นวัตถุดิบในการแปรรูปอาหารเหมือนกันค่ะก็ก็ก็คิดว่าถ้าเราปรุงเมนูหรือทำเมนูที่มันทำให้รสชาติดีขึ้นเนี่ยคิดว่าวิธีนี้น่าจะได้ผลดีนะคะ
อืม ค่ะ แล้วอย่างตอนนี้ที่รัฐบาลรับซื้อ กิโลกรัมละ สิบห้า บาท อันนี้มันน่าจะ
ค่ะ
work ไหมคะอาจารย์
คิดว่าถ้ารัฐบาลให้ราคาเนี่ยน่าจะ work ดีที่สุดในในแต่ละวิธีที่บอกมานะคะเพราะว่า เอาเอาไปเนี่ยคือเอาไปทำพวกปลาป่นหรืออะไรพวกนี้ค่ะคิดว่า น่าจะดีนะคือจับให้มากที่สุดทำลายมันให้มากที่สุดอะคือจับขึ้นมาจับขึ้นมาจากแหล่งน้ำธรรมชาติน่ะคิดว่าน่าจะดีกว่านะคะเพราะปัจจุบันเนี้ยไอ้ปลาป่นที่เราไปจับ จับปลาในทะเลอ่ะมันมันหายากเนาะเราอาจจะใช้วิกฤตตรงนี้ค่ะเอามาแปรรูปเป็น
ค่ะ
ปลาป่นอ่ะคิดว่าน่าจะดี แต่ว่าเกษตรกรที่เกษตรกรไม่ไม่ค่อยทำเพราะว่าราคามันต่ำแล้วก็มันไม่คุ้มกันนะคะแต่ว่าถ้ารัฐบาลช่วยพอร์ตทางด้านราคาเนี่ยค่ะก็เป็นหนึ่งจุดที่เชิญชวนหรือว่าเป็นแรงดึงดูดให้ประชาชนเนี่ยหรือว่าชาวประมงเนี่ยค่ะจับมันขึ้นมา เพื่อเพื่อลดจำนวนในธรรมชาติ ให้ให้ลดน้อยลงอะค่ะวิธีนี้ก็ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ
ค่ะ แต่ว่าก็ต้อง อาจจะต้อง เขาเรียกว่าเป็นการลบภาพลักษณ์ไหมคะ เพราะบางทีบางคนบอกว่าพอพูดถึงมันเป็นปลาเอเลี่ยนปุ๊บ หลายๆคนก็บอก อุ๊ย พอได้ยินคำนี้ มัน มันต้องไม่อร่อยแน่เลยอะค่ะอาจารย์
เราเราเราต้อง ช่วยประชาสัมพันธ์ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ค่ะอาหารทุกอย่างค่ะต่อให้เลิศรสนะต่อให้เป็นปลาแซลมอนที่บอกว่าแพงและดีเนาะแต่ถ้าเราปรุงไม่เป็นมันก็ไม่อร่อยอะค่ะ ในขณะเดียวกันปลาหมอคางดำเนี่ยที่บอกว่ารสชาติจืดแต่มันอาจจะเป็นวิกฤตที่เป็นโอกาสก็ได้นะถ้าเราทำเมนูที่อร่อยอร่อยอะค่ะน่ารับประทานทำให้ถูกปากคนไทยอะไรเงี้ยค่ะก็คิดว่ามันมันเอาไปแปรรูปจริงๆแล้วแปรรูปได้ค่ะเอาไป เลาะนะคะแล่ให้เป็นชิ้นบางๆแล้วก็ปรุงรสนะคะแล้วเอาไปตากสักหนึ่งแดดแล้วก็มาทอดกรอบอะเราทานได้ค่ะ
โอ้
ก็ก็รสชาติอร่อยนะคะถ้าปรุงถ้าปรุงอร่อยอะมันอร่อยค่ะทานได้
อืม
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าถ้าก้างมันเยอะ เราสามารถทำให้ก้างเนี่ยมัน เขาเรียกว่ามันกัดแล้วมันกรอบ ได้มากขึ้น
ค่ะใช่
มันก็น่าจะดีนะคะ
ค่ะ ค่ะเอาไปอบให้มันกรอบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะวิธีการทางเอ่อทางเทคนิคของทางด้านฟู้ดนะคะ
อืม
น่าน่าจะน่าจะทำได้นะค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะ ถ้าเกิดว่าเราจะควบคุม อย่างเช่นในเรื่องของระบบนิเวศ ณ ปัจจุบัน ไม่รู้ว่าแหล่งน้ำเหล่านั้นมันจะมีไหมยังไง
ค่ะ
มีวิธีการไหมคะอาจารย์ที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ค่ะ
ค่ะในระบบนิเวศเนี่ยค่ะเขาบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามไอสัตว์พวกแอเลี่ยนพวกนี้สัตว์ต่างถิ่น แบบลบเนี่ยค่ะถ้าลงไปเนี่ยโอกาสที่เราจะ control มันเนี่ยแทบจะเป็นไปได้น้อยมากๆเลยอะค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นว-ว- วิธีที่ดีที่สุดก็คือ ถ้าลงไปแล้วต้องเอามันขึ้นมาให้มากที่สุด
อืม
แล้วถ้าเกิดมันยังไปไม่ถึงเราต้องสกัดไม่ให้มันแพร่กระจายค่ะ
ก็ต้องไปดูว่าแหล่งน้ำนี้ไปถึงไหนบ้างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วที่สำคัญอ่ะอีปลาหมอคางดำเนี่ยมันร้ายมากแม้แต่บริเวณที่แหล่งน้ำที่ ไม่ไม่ดีอะค่ะแหล่งน้ำสกปรกอะมันก็ไปฝังตัวอยู่ได้นะ ปกติปลาปกติบ้านเราอะไม่ค่อยมีอะอย่าง บางที่ที่น้ำสกปรกมากๆน้ำดำน้ำอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ไปอยู่ได้อย่างเงี้ยแสดงว่าระบบนิเวศตรงนั้นอะ
อืม
อันตรายอะ ต้องต้องต้องพยายามไม่ให้มันเข้าอะค่ะคือดีที่สุดคือจับถ้าเจอต้องจับขึ้นค่ะจับขึ้นมาทำลายโดยการรับประทานหรือว่าเอาไปทำอะไรก็ได้ไม่ให้มันไปในน้ำอะค่ะ
อืม
พยายามให้ให้ปริมาณมันลดลงอะค่ะจะดีที่สุดเพราะว่าถ้ามันลงไปไปในแหล่งน้ำแล้วจริงๆเนี่ย ไอสัตว์น้ำที่อยู่ในในแหล่งน้ำปกติอะมันจะอยู่ไม่ได้ค่ะเพราะว่าพวกนี้มันก็จะแย่งแย่งที่อยู่แย่งที่กินทุกอย่างค่ะสัตว์บ้านเราที่เป็นสัตว์ปกติในในแหล่งน้ำบ้านเราเนี่ยมันก็จะอยู่ไม่ได้ก็จะลดลงลดลงลดลงงั้นวิธีที่ดีที่สุดจับขึ้นค่ะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะ เป็น เป็นวิธีที่ พูดง่ายๆว่า เอาล่ะ มัน ถ้ามันลงไปปุ๊บเนี่ยมันลำบากแน่นอนนะคะอาจารย์ เพราะฉะนั้น
ค่ะใช่ค่ะ
อย่าให้มันลงไปดีที่สุด แล้วก็ต้องรีบเอามันขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ต้องดูด้วยว่าแหล่งน้ำเหล่านั้นที่มันลงไปแล้วเนี่ย มันเชื่อมต่อกับตรงไหนบ้างนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ถ้าจะกำจัดเรียกว่ากำจัดในขณะที่ตัวยังเล็กอยู่ มันก็ยิ่งดีกว่าตัวใหญ่นะอาจารย์
ค่ะทั้งทั้งเล็กทั้งใหญ่อันตรายทั้งนั้นค่ะถ้าเราถ้าเรารู้ว่าเป็นพวกนี้ค่ะเราต้องต้องรีบรีบจัดการมันขึ้นมาดีที่สุดคืออย่าปล่อยลงไปค่ะ บางคนอยากรู้จริงไหมมันมันแพร่พันธุ์ไวไหมปล่อยไปสักตัวนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
มันมันอันตรายเกิดตัวที่ปล่อยไปมันมีลูกอยู่ในในปากอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไปแพร่พันธุ์นะคะดังนั้นดีที่สุดคืออย่าปล่อย อย่าเพาะถ้าเจอต้องกำจัดทิ้ง แล้วก็ไม่เอาสัตว์ต่างถิ่นที่เราไม่รู้จักไม่รู้จักชีวิตของมันอะไปปล่อยทิ้งอันนี้อันตรายมากแบบที่เกิดปัญหาเนี่ยก็คือก็คือสิ่งนี้ค่ะคนไทยใจดีเนาะเป็นเมืองพุทธอะ
อืม อา
ไม่ไม่ไม่ฆ่าปล่อยไปแล้วก็ไปปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยก็ก็เป็นแบบที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม ซึ่ง ณ ตอนนี้เองถึงแม้จะมีข่าวนะคะอาจารย์ แต่ว่าอาจจะมีบางท่านที่ยังไม่รู้ว่าหน้าตาของมันเป็นยังไง และอาจจะไปเจอมันในตลาดที่แบบเราไปปล่อยซะอีกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อาจารย์มีท้ายนี้ค่ะ มีความคิดเชื่อไหมคะว่าเราจะสามารถกำจัดปลาหมอคางดำให้มันสิ้นซากได้อะค่ะอาจารย์
ก็แอบมีความหวังนะ <laughs> แอบมีความหวังกำจัดให้เหลือศูนย์ตัวเนี่ยอาจจะยากแต่ว่าทำให้มันน้อยที่สุดอ่ะคิดว่าน่าน่าจะได้นะ
ค่ะ อืม
ถ้าเราทุกคนต้องต้องร่วมร่วมแรงร่วมใจกันนะคะตอนนี้มันเป็นวาระแห่งชาติแล้วอะค่ะ
อืม
ก็ภาวนาว่าอยากให้มันมากไปกว่านี้เพราะว่าถ้าถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยธุรกิจเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยที่อยู่บริเวณชายฝั่งทะเลเนี่ยมีปัญหาแน่ๆค่ะรวมไปถึงในแหล่งน้ำจืดที่จะต้องเอาน้ำที่มันมีการปนเปื้อนของปลาพวกนี้เข้ามาเนี่ยต้องต้องมีปัญหาแน่นอนนะคะ ต้องต้องช่วยกันละค่ะตอนนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณผู้ฟังคะ ท่านใดที่ฟังนะตอนนี้ แล้วก็ยังมีข้อคำถามหรือว่ามีเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับด้านของประมงนะคะ อาจารย์คะ แล้วก็อาจจะไปพูดคุยกันกับทางสาขาประมงของทางคณะเทคโนโลยีการเกษตรค่ะ อาจารย์คะ มีช่องทางที่สามารถที่จะพูดคุยกับทางฝั่งของท่านอาจารย์ แล้วก็ทางบุคลากรของคณะได้ในช่องทางไหนได้บ้างคะ
ค่ะอ่าเรามี Facebook ค่ะ Facebook ของของสาขาประมงเนี่ยค่ะ เข้าไปใน Facebook อะค่ะ แอดเข้าไปเลยนะคะ สาขาประมงคณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลเนี่ยค่ะ เราจะมี Facebook ของเราอะค่ะ หรือจะเข้าไปใน Facebook ของคณะเทคโนโลยีการเกษตรมทรธัญบุรีก็ได้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่างท้ายนี้นะคะ ทางคณะเองก็เชื่อว่าจะต้องมีงานวิจัยอื่นๆ อาจารย์คะ ตอนนี้มีงานวิจัยอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็อยากจะแนะนำคุณผู้ฟังกันสักหน่อยไหมคะ ทิ้งท้ายกันค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ค่ะ เราที่ของคณะอะค่ะ ของสาขาก็ก็มีทำอะนะคะ วิธีการกำจัดพวกพาหะที่เป็นในในเชิงลบพวกนี้นะคะ
ค่ะ
เราเราจะเราไม่ได้ใช้พวกสารเคมีอะนะคะ เราจะใช้พวกสารสกัดหรืออะไรพวกนี้ค่ะ เอาเอาไปใช้หรือว่าวิธีการโน้มนำต่างๆเกี่ยวกับการปรับปรุงพันธุ์หรืออะไรพวกนี้ค่ะ ที่ที่เราทำอยู่นะคะ แต่ปลาหมอคางดำเนี่ยค่ะ คงคงจะเป็นอีกอีกอีกอันหนึ่งที่อาจจะต้องทำเร่งด่วนนะคะ เพราะว่ามันมันมีวิกฤตขึ้นมานะคะ
อืม
ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรื่องของปัญหาปลาหมอคางดำก็สามารถที่จะพูดคุยกับทางสาขาประมงได้เช่นเดียวกันนะคะอาจารย์คะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศุภมาศศรีวงศ์พุกอาจารย์ประจำสาขาประมงคณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะให้เกียรติพูดคุยกับเรานะคะต้องเรียกว่าเป็นการทำความรู้จักแล้วก็ชี้แนะในเรื่องของปลาหมอคางดำนะคะทำไมถึงอันตรายกับระบบนิเวศแล้วก็รวมไปถึงวิธีการในการที่จะกำจัดปลาหมอคางดำให้อย่างเร่งด่วนที่สุดนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ อาจารย์ขอบคุณมากนะคะ ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าปลาหมอคางดำเนี่ยถ้าใครเห็นนะหูฟังสังเกตด้วยเพราะว่าบางทีเราไปตลาดหรือว่าเราไปเห็นคนเอามาบอกว่าให้เราไปปล่อยทำบุญนะเอ๊ะมันเป็นปลาหมอไม่รู้ปลาหมออะไรเหมือนกันนะต้องสังเกตให้ดีนะคะเพราะบางทีเนี่ยกลายเป็นว่าเราไปทำบาปซะอีกเพราะว่าเจ้าปลาหมอคางดำตัวนี้มันเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์หมายถึงว่าถ้ามันลงไปปุ๊บตัวเดียวเนี่ยนะคะมันสามารถแพร่พันธุ์ได้เลยนะคะแล้วก็จากแหล่งน้ำไหนเนี่ยไปนี่หมดแต่ว่าตอนนี้ต้องต้องบอกว่ายังไปไม่ถึงภาคอีสานนะแล้วก็ขอร้องว่าขออย่าให้ไปถึงภาคอีสานเลยเพราะว่าตอนนี้แค่สิบหกจังหวัดเนี่ยเราก็เดือดร้อนในเรื่องของเศรษฐกิจกันมากแล้วนะคะและนี่ก็คือเรื่องของเรานะคะกับ RMUT Talk ค่ะพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะวันนี้ขอบคุณด้วยในการติดตามรับฟังนะคะสวัสดีค่ะ
RMUT ทอล์ค